ข่าวเกี่ยวกับคุณพิ้งกี้เกี่ยวกับคดี Forex3D
อืม
หลายคนได้ติดตามไงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เป็นประเด็นเลยนะ
ค่ะ
ว่าหลังจากที่คุณพิ้งกี้เนี่ยมีการเหมือนเข้าไปกักกันในเรือนจำ
ใช่ เธอเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่อัปเดตชีวิตเราก็มีการอัปเดตไปแล้วช่วงหนึ่งแล้วก็มีการถกประเด็นเรื่องของการตัดผม
ค่ะ อืม ว่ายังไงเธอต้องตัดไหม
ใช่หลายคนแบบว่าเฮ้ยจะต้องตัดตามระเบียบหรือเปล่าทำไมถึงยังไม่ตัดสักทีล่าสุดมีข่าวมาแล้วค่ะว่าจะตัดหลังจากวันนี้เป็นต้นไป
อืม ค่ะ
30 สิงหาคม
อืม 30 เป็นต้นไป
ไอต้องตัดผมแบบประบ่าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม
ใช่เพราะว่ามันเป็นกฎเนาะ
เป็นกฎของเขาค่ะ
อืม
โดยล่าสุดเลยค่ะอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าพิ้งกี้เนี่ยอยู่เรือนจำกับคุณแม่แล้วก็สมาชิกผู้ต้องหาที่เป็นผู้หญิงเนี่ยร่วม10รายด้วยกัน
ค่ะ
ปรับตัวได้ไม่มีอาการเครียดอะไร ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาไงว่าเอ้ยดูเครียดนะคือเพื่อนสนิทบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เจอแบบนี้ก็น่าจะเครียดอยู่นะ
ใช่ แต่ว่าล่าสุดก็อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันว่าไม่มีการเครียดอะไร
อืม
กิจกรรมเนี่ยก็ทำตามที่เรือนจำเนี่ยจัดให้ นักจิตวิทยาก็มีด้วยให้คำปรึกษาต่างๆ
ก็ดีนะ
ใช่แบบว่าคิดอะไรคิดเครียดอะไรก็คือปรึกษาเขาได้นะคะ
อืม ค่ะ
ยืนยันค่ะว่าหลังวันที่ 30 สิงหาคมนี้ พิ้งกี้และทุกคนต้องตัดผมประบ่าตามกฎของราชทัณฑ์เพื่อความสะอาดและสะดวกในการใช้ชีวิต
ใช่ เพราะว่าต้องอย่างที่รู้กันในข้างในเนาะ ในเรือนจำไม่น่าจะมีไดร์เป่าผมแน่นอน
ค่ะ ไม่มีไดร์เป่าผมมีให้ทุกคนก็คงจะไม่ไหว
ใช่ค่ะ
แล้วแบบผมยาวๆแบบนี้ถ้าสระผมอะไรมันแห้งยาก
อืม
มีไดร์เป่าผมมันก็คือแบบมันไม่ได้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องแบบตัดผมสั้นแล้วมันแบบแห้งเร็วสะดวกสบาย
ใช่ จะได้สะดวกอืม
ใช่ค่ะ โดยหลังพ้นด่านการชนค่ะ คุณพิ้งกี้แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็จะเหมือนผู้ต้องขังทั่วไปเลย สามารถให้ญาติค่ะเข้าเยี่ยมแล้วก็พบปะทนายความได้ แต่ว่าจำกัดรายชื่อเพียง10รายตามที่คุณพิ้งกี้เนี่ยแจ้งไว้เท่านั้นโดยก่อนหน้านี้ค่ะก็มีผู้จัดการส่วนตัวของสาวพิ้งกี้เนี่ยก็มีการซื้ออาหารมาเยี่ยมด้วยนะคะ ซึ่งพิ้งกี้เนี่ยก็ถือว่าจัดเป็นผู้ต้องหาที่ระหว่างรอการพิจารณาคดีอยู่นะ ส่วนในเรื่องของระยะเวลาหรือว่าสิทธิการประกันตัวเนี่ยอันนี้ก็คืออยู่ในดุลยพินิจของศาลนะคะคุณผู้ชม
อืม
ก็คือทางราชทัณฑ์เนี่ยไม่มีแบบว่าส่วนในการตัดสินใจในเรื่องนี้
ค่ะ อืม
ก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าสาวพิ้งกี้เนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ในเรือนจำเท่าไหร่
ใช
แบบออก่มาโดยเร็วที่สุดอะไรอย่างนี้ยังไงบ้างนะคะ
อืมเรื่องของประกันตัวเนี่ยก็เนาะเป็นแล้วแต่คดีไป